สวัสดีนะคะเด็กๆสำหรับชั่วโมงนี้ลูกเราจะมาเรียนเรื่องมวลและน้ำหนักสัมพันธ์กันอย่างไร เด็กๆหยิบหนังสือเรียนกับแบบฝึกขึ้นมาก่อนนะคะ หยิบขึ้นมาหรือยังคะลูกมวลและน้ำหนักสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ 96 เลยค่ะ แบบฝึกหัดเปิดไปหน้าที่ 96 นะคะ ส่วนหนังสือเรียนเปิดไปหน้า 111 ค่ะ หนังสือเรียนเปิดหน้า 111 นะคะ แบบฝึกเปิดไปหน้า 96 นะคะ เปิดแล้วใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่ามวลและน้ำหนักมีความสัมพันธ์กันอย่างไร ก่อนที่เราจะเรียน เดี๋ยวคุณครูมีคลิปวิดีโอมาให้เด็กๆดูก่อนนะคะ จากชั่วโมงครั้งก่อนๆเรารู้แล้วว่ามวลก็คือ เนื้อของสารทั้งหมดใช่ไหมคะลูกส่วนน้ำหนักก็คือมวลสัมพันธ์กับแรงดึงดูดของโลกหรือแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองทำให้วัตถุมีน้ำหนักนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอเรื่องมวลและน้ำหนักสัมพันธ์กันอย่างไรก่อนแล้วเราก็จะเข้าสู่แบบฝึกหัดของเรานะคะเดี๋ยวไปรับชมวิดีโอกันค่ะเด็กๆ
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราได้รู้จักมวลแรงโน้มถ่วงและน้ำหนักกันไปแล้วนะครับ คลิปนี้ พี่ก็จะพาน้องๆไปดูว่า มวลและน้ำหนักมีความสัมพันธ์กันยังไงครับ ผ่านการทดลองง่ายๆถ้าน้องๆพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ว่าแต่น้องๆจำได้ไหมครับว่า มวลแรงโน้มถ่วงและน้ำหนักคืออะไร ถ้าน้องๆจำไม่ได้เดี๋ยวพี่จะทวนให้ฟังนะครับ มวลคือปริมาณเนื้อของสสารที่ประกอบกันเป็นวัตถุ มีหน่วยเป็นกรัมหรือกิโลกรัม โดยมวลของวัตถุนั้น จะไม่เปลี่ยนแปลงไม่ว่าอยู่ที่ใดก็ตามนะครับ แรงโน้มถ่วงคือแรงที่โลกกระทำต่อมวลของวัตถุ ทำให้วัตถุนั้นตกลงสู่พื้นโลกมีหน่วยเป็นนิวตันครับ ส่วนน้ำหนักคือแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อมวลของวัตถุ มีหน่วยเป็นนิวตันเช่นเดียวกัน โดยน้ำหนัก สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ขึ้นอยู่กับแรงโน้มถ่วงของสถานที่นั้นๆ ซึ่งเราสามารถวัดน้ำหนักได้โดยใช้เครื่องชั่งสปริงครับ ตอนนี้น้องๆก็พร้อมทำการทดลองเพื่อดูว่ามวลและน้ำหนักมีความสัมพันธ์กันอย่างไรแล้วนะครับ โดยอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนี้ได้แก่ทราย ขวดน้ำพลาสติก และเครื่องชั่งสปริง โดยเครื่องชั่งสปริงเป็นอุปกรณ์ที่ใช้วัดน้ำหนักของวัตถุ มีลักษณะเป็นแท่งยาว มีขีดสเกล2ด้านด้วยกันนะครับ ก็คือด้านที่มีหน่วยเป็นกรัม และด้านที่มีหน่วยเป็นนิวตัน ด้านในมีสปริง ด้านบนมีหูจับและน็อตสำหรับปรับค่าศูนย์ ด้านล่างของทรงกระบอก มีขอเกี่ยวใช้สำหรับแขวนวัตถุ เวลาเราอ่านค่า เราจะดูว่า รอยบากกึ่งกลางของหมุด อยู่ตรงกับขีดบอกค่าที่เท่าใดครับ ตอนนี้ เราก็ได้รู้จักเครื่องมือที่ใช้สำหรับการทดลองกันแล้ว ต่อมาพี่จะออกแรงดึงเครื่องชั่งสปริงดูนะครับ น้องๆคิดว่า ถ้าเราออกแรงดึงเครื่องชั่งสปริงด้วยแรงที่แตกต่างกันออกไป ค่าตัวเลขที่ได้จะเป็นอย่างไรครับ เราจะพบว่าถ้าเราออกแรงมากสปริงก็จะยืดมาก หมุดที่ติดอยู่กับสปริงก็จะเลื่อนลงมามากทำให้ค่าของแรงที่อ่านได้ก็จะมากไปด้วยครับ แต่ถ้าเราออกแรงน้อยสปริงก็จะยืดน้อย หมุดที่ติดอยู่กับสปริงก็จะเลื่อนลงมาน้อย ทำให้ค่าของแรงที่อ่านได้ก็จะน้อยลงไปด้วยครับ ต่อมาพี่จะเททรายใส่ขวดในปริมาณที่แตกต่างกัน ขวดใบที่ 1 พี่จะใส่ทรายเต็มขวด ขวดใบที่ 2 พี่จะใส่ทรายไว้แค่ครึ่งขวด โดยพี่จะให้ทรายแต่ละขวดเป็นตัวแทนมวลที่แตกต่างกันครับ เมื่อเรานำขวดทรายไปแขวนที่เครื่องชั่งสปริงแล้ว น้องๆคิดว่า ผลออกมาจะเป็นอย่างไรครับ ถ้าหากนำขวดทรายไปแขวนไว้กับเครื่องชั่งสปริง เราจะพบว่า ขวดที่มีทรายมากจะทำให้หมุดเลื่อนลงมาด้านล่างมาก ค่าของแรงที่อ่านได้ก็จะมีค่ามากไปด้วย ส่วนขวดที่มีทรายน้อย จะทำให้หมุดเลื่อนลงมาน้อย ค่าตัวเลขที่อ่านได้ก็จะน้อยลงไปด้วยครับ แสดงว่า เครื่องชั่งสปริงสามารถบอกค่าของแรงที่มากระทำต่อเครื่องชั่งได้ ดังนั้น เมื่อเรานำวัตถุไปแขวนกับเครื่องชั่งสปริง ก็จะทำให้เรารู้ค่าของแรงดึงดูดที่โลกกระทำต่อมวลของวัตถุได้ ซึ่งค่าของแรงดึงดูดที่โลกกระทำต่อมวลของวัตถุนี้ก็คือน้ำหนักนั่นเองครับ โดยวัตถุที่มีมวลมากจะถูกแรงดึงดูดของโลกกระทำมาก หมายความว่าวัตถุนั้นมีน้ำหนักมากนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ สำหรับคลิปนี้พวกเราก็ได้เรียนรู้แล้วว่า มวลและน้ำหนักมีความสัมพันธ์กันโดยวัตถุที่มีมวลมากก็จะมีน้ำหนักมากไปด้วย วัตถุที่มีมวลน้อย ก็จะมีน้ำหนักน้อยไปด้วย ซึ่งน้ำหนักของวัตถุ เราก็สามารถวัดได้โดยใช้เครื่องชั่งสปริงซึ่งมีหน่วยเป็นนิวตันครับ ในคลิปต่อไปพี่กายจะพาน้องๆไปดูว่า มวลส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่อย่างไร แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
หลังจากที่เรารับชมคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเปิดแบบฝึกหัดหน้า 96 ของเราเลยค่ะ มวลและน้ำหนักสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะ เด็กๆ จุดประสงค์ของการทำกิจกรรม เด็กๆเขียนจุดประสงค์ลงไปนะคะ เราทำกิจกรรมนี้เพื่อ สังเกตความสัมพันธ์ ระหว่างมวลและน้ำหนักของวัตถุ และใช้เครื่องชั่งสปริงวัดน้ำหนักของวัตถุ ส่วนตารางข้างล่างเนี้ยให้เด็กๆวาดภาพเครื่องชั่งสปริงนะคะ ให้เด็กๆวาดภาพเครื่องชั่งสปริงลงไปหน้าตาเป็นอย่างไร เครื่องชั่งสปริงหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เด็กๆวาดภาพลงไปค่ะ ไม่ต้องวาดละเอียดมากก็ได้วาดแบบคร่าวๆนะคะ ทำเสร็จไหมเอ่ยให้เวลาทำอยู่นะคะ เด็กๆเขียนจุดประสงค์ลงไปแล้วก็วาดภาพนี้ลงไปถ้าเด็กๆกลัวไม่ทันก็แคปหน้าจอเอาไว้ก่อนนะคะ ไม่กลัวไม่ทันก็แคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะลูก เดี๋ยวครูจะไปหน้า 97 ต่อเลยนะคะ 96 ใครไม่ทันแคปหน้าจอเอาไว้นะคะ ต่อไปนะ 97 ค่ะ คำสั่งของหน้านี้นะคะก็คือ ค่าของแรงที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริงเมื่อดึงเขาให้เราดึงเครื่องชั่งสปริงค่ะครั้งที่1อันนี้เราไม่ได้ทดลองใช่ไหมคะเราไม่ได้ไปโรงเรียนเราไม่ได้ร่วมกันทดลองงั้นตามคุณครูนะคะครั้งที่1 300 นิวตันค่ะหน่วยเป็นนิวตันเด็กๆเขียนลงไปค่ะลูก300 นิวตัน ครั้งที่2เราก็จะออกแรงดึงมากกว่าครั้งที่1นะคะ ครั้งที่2 400 นิวตันเด็กๆเขียนลงไปค่ะครั้งที่2เราออกแรงมากกว่า ครั้งที่3เราก็จะออกแรงมากขึ้นเป็น500 นิวตันนะคะ ต่อไปตารางข้างล่างค่ะตารางที่2ค่าของแรงที่อ่านได้เมื่อแขวนถุงทรายกับเครื่องชั่งสปริงเขากำหนดค่าถุงทราย500 กรัมเพราะฉะนั้นการพยากรณ์ทรายก็ต้องได้500นิวตันใช่ไหมลูกเขียนลงไปค่ะ หน่วยก็คือเป็นนิวตันนะคะส่วนผลการสังเกตก็คือ500นิวตัน ถุงทราย2ถุง500คูณ2ก็เป็น 1,000 ใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็น 1,000 นิวตันเขียนลงไป เสร็จหรือยังเอ่ย ไว้นิดนึงนะคะ เสร็จแล้วครูจะไปนะ98เลยนะคะเด็กๆคนที่ไม่ทันแคปหน้าจอไว้นะคะลูกทันไหมคะ หน้า98เลยนะคะทีนี้นะเสร็จแล้วนะไป98หน้า98อ่ะข้อที่1ค่ะเครื่องชั่งสปริงเป็นเครื่องมือที่ใช้วัดหาค่าอะไรก็คือวัดค่าของแรงค่ะเขียนลงไปลูกวัดค่าของแรงบางข้อครูจะเฉลยให้บางข้อเด็กๆคิดเองนะคะ ข้อ2เมื่อดึงเครื่องชั่งสปริงให้ยาวมากขึ้นเรื่อยๆค่าของแรงที่อ่านได้จะแตกต่างกันอย่างไรเหมือนที่เราบันทึกลงไปเมื่อกี้300 400 500เราก็บันทึกว่ามากขึ้นเรื่อยๆค่ะเขียนลงไปว่ามากขึ้นเรื่อยๆฟังใหม่นะคะข้อ2เขียนว่ามากขึ้นเรื่อยๆค่ะลูก เมื่อเราออกแรงมากขึ้นใช่ไหมคะเครื่องชั่งสปริงก็ต้องยืดออกมากขึ้นใช่ไหมเขียนว่ามากขึ้นเรื่อยๆข้อ3ค่าที่อ่านได้บนถุงทราย1ถุงมีค่าเท่าไหร่คะ500นิวตันใช่ไหมลูกเขียนลงไปค่ะ500นิวตันข้อ3ถุงทราย1ถุงหนัก500นิวตันนะคะ เขียนออกไหม500นิวตันข้อที่4ค่าที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริงเมื่อแขวนถุงทรายไว้นิ่งๆคือค่าของอะไรนั่นคือค่าของแรงค่ะลูกเขียนลงไปเลยลูกค่าของแรงนะคะ ค่าของแรงข้อที่5เมื่อเพิ่มมวลของถุงทรายให้มากขึ้นค่าน้ำหนักที่อ่านได้จะเป็นอย่างไร ข้อ5ก็ต้องตอบว่ามากขึ้นใช่ไหมคะ ข้อ5ตอบว่ามากขึ้นข้อ6จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการวัดน้ำหนักและความสัมพันธ์ระหว่างมวลและน้ำหนักข้อ6ค่ะน้ำหนักมากมีมวลมากเขียนลงไปค่ะ ข้อ6กับข้อ7เขียนเหมือนกันน้ำหนักมากมีมวลมากนะคะ6กับ7นะคะใครไม่ทันข้อ5ทันไหมคะข้อ5เมื่อเพิ่มมวลของถุงทรายให้มากขึ้นค่าน้ำหนักที่อ่านได้จะเป็นอย่างไรก็ต้องบอกว่ามากขึ้นค่ะข้อ5ข้อ5นะคะผ่านนะคะ ผ่านนะคะลูกเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปนะ99คำถาม เกี่ยวกับน้ำหนักอย่างเช่นบางคนอาจจะถามว่า น้ำหนักกับมวลสัมพันธ์กันอย่างไรหรือบางคนอาจจะตั้งคำถามว่าน้ำหนักคืออะไร หรือบางคนจะตั้งว่ามวลคืออะไรเอาเฉพาะคำถามนะลูกไม่ต้องเขียนคำตอบมาเขียนลงไปค่ะคนละหนึ่งคำถาม คนละหนึ่งคำถามนะคะ เสร็จหรือยังเอ่ยหนึ่งคำถามนะคะลูกเสร็จแล้วนะคะ มวลคืออะไรน้ำหนักคืออะไรอย่างนี้ก็ได้หรือมวลและน้ำหนักสัมพันธ์กันอย่างไร ต่อไปค่ะหน้า100หน้า100เด็กๆขีดถูกตามครูนะคะ ขีดถูกการสังเกต การสังเกต การใช้จำนวน การสังเกต การใช้จำนวนเลื่อนลงมา การจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล ต่อไปนะคะการตั้งสมมุติฐาน การตั้งสมมุติฐาน การทดลอง การตั้งสมมุติฐานการทดลอง การตีความหมายและลงข้อสรุป การตีความหมายและลงข้อสรุป ต่อไปไปช่องสีเหลืองค่ะ ช่องสีเหลืองขีดการแก้ปัญหา การสื่อสาร และความร่วมมือเสร็จแล้วนะคะลูก เสร็จแล้วนะคะถ้าใครไม่ทันยังไงให้เด็กๆย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโออีกครั้งนะคะ